ค่ะเดี๋ยวเรามา test กันเลยนะคะ ตัวแรกเลยนะ ตัวนี้นะคะเป็นงานปีกแคบนะทีนี้เราก็ดึงยางนะคะเข้าหาตัวนะ ความแรงความเบาเราตั้งได้นะคะ ถ้าอันนี้วิจะตั้งในแรงที่วิดึงพอดีนะคะ ดึง ไม่ยากมากสำหรับวินะ ถ้าใครดึงยากเราก็ตั้งได้นะคะ อ๋อ นี่ก็ขนาดวิยังดึงยากเหมือนกันนะ โอ้ย ทีนี้ จัดยางนิดนึงนะคะ ลูก8 มิลนะคะ ใช้ ใส่ไป ถ้าเขาไม่ลงนะ เราต้องหาอะไรเขี่ยนะคะ ให้ลูกเขาลงนะ safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกลปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ อันแรกเลยนะคะกระป๋องแรกก่อนนะ ทีนี้ มากระบอกที่สองนะคะ กระบอกที่สอง จะเป็นงาน ปีกอลูนะคะ ตัวยาวเหมือนกันนะ ปีกอลูเขาจะดึงง่ายกว่านะคะ คือจับสองมือเลยเนาะ ก็ล้างเข้าหาตัวเราเลย ตัวนี้จะดึงง่ายกว่า ตั้งยางได้เพิ่มยางได้เหมือนกันนะคะ ตาม8 มิลนะคะ ใช้ลูก8 มิลใส่ลงไป เนี่ยลูกเขาจะลงมาที่ตัวส่งลูกเขาจะมีแม่เหล็กนะคะ safe นะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ค่ะ ทั้งสองกระบอกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ